สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็ได้นำข่าวสารดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกตามเคยนะคะ ท่านผู้ฟังและพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ ก็ขอฝากช่องของเราด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันนะคะ วันนี้นะคะทางช่องของเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ตรวจสอบเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจ่ายส่วนต่างประกันรายได้มันสำปะหลังงวดที่ 5 นะคะ ตามที่มีมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบให้ธ.ก.ส.นะคะดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปี 2563/64 หรือประกันรายได้มันสำปะหลังลงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 นะคะ และลงวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะคะ เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ มีรายได้ที่แน่นอนจากการประกันรายได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำนะคะ และสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพนะคะกรมการค้าภายในนะคะ ออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์การอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปี 2563/64 งวดที่ 5 นะคะ มีมติประชุมครั้งที่ 3 2564 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2564 นะคะ เห็นชอบการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปี 2563/64 งวดที่ 5 หรือประกันรายได้มันสำปะหลังนะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ปี 2563/64 งวดที่ 5 นะคะสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ โดยระบุวันที่เพาะปลูกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 นะคะ และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 1 ถึง 31 มีนาคม 2564 นะคะ และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยวนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือนนะ หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง 25% กิโลกรัมละ 2.33 บาทนะคะ การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาเป้าหมายนะคะกิโลกรัมละ2บาท50 สตางค์นะคะ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมีอัตราส่วนต่างที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังสำหรับการจ่ายเงินงวดที่ 5 นะคะ คือกิโลกรัมละ 0.17 สตางค์นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ จะได้รับสิทธิ์ชดเชยส่วนต่างตามที่ปลูกจริงนะคะ ครัวเรือนละไม่เกิน 100 ตันนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเงินส่วนต่างอยู่ที่คนละ 17,000 บาทนะคะ ท่านผู้ฟังท่านใดนะคะที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ในรอบนี้นะคะ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับนะคะ ทางช่องของเราก็ขอส่งแรงใจให้นะคะ ขอให้ได้กันเร็วๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ